ไม่อยากจะเชื่อแม่บอกว่าในคลองข้างหลังมีหอยด้วยนะ
ไม่รอช้าค่ะรีบชวนแม่ไปด่วน
กวางมัวแต่ช้าแม่นี่คือเข้าไปอยู่ข้างในนู่นแล้วเขาบอกว่าหาหอยในคลองเหมือนจะง่ายๆแต่จริงๆแล้วยากกว่าริมทะเลอีก
อุปกรณ์ที่ใช้หาหอยวันนี้คือพลา
จริงๆแล้วจะใช้มีดใช้อะไรก็ได้แต่แม่ถนัดแบบนี้ค่ะได้มาแล้วค่ะลูกแรกหอยที่เราหาวันนี้คือหอยกันค่ะแล้วไม่ได้กินกันง่ายๆนะคะหอยชนิดนี้จะอยู่ในโคลนหรือในคลองเราจะใช้มีดขูดๆแบบนี้เลยค่ะเวลาไปโดนตัวหอยมันจะมีเสียงดังแกลกนั่นคือหอยแน่ๆแม่เนี่ยเขาหาหอยกันเก่งมากเขาหามาตั้งแต่เด็ก ถ้ามีเสียงแกลกนั่นคือเจอน้องแล้วค่ะด้วยความที่น้องอยู่ในโคลนนะคะพอได้มาถึงกวางก็จะล้างก่อนตอนที่ชวนแม่มาทีแรกไม่ได้คาดหวังเลยค่ะว่าจะได้กินเพราะมันดูยากและทุลักทุเลมากแต่ด้วยความที่แม่บอกว่าหาได้ก็เลยเดินดุ่มๆลงมากวางก็สงสัยว่าแม่ดูยังไงว่ามีหอยอยู่ตรงไหนแม่บอกว่าขูดไปเลยมั่วๆหอยกันเนี่ยเขาชอบฝังตัวอยู่ใต้โคลนจะหาได้ตามบริเวณป่าชายเลนแต่โชคดีค่ะที่บ้านกวางอยู่ติดกับคลองอารมณ์ป่าชายเลนด้วยถ้าถามว่ากวางได้กินบ่อยไหมก็เนี่ยแหละค่ะในรอบสิบปีแล้วมั้งแต่อากาศร้อนแบบนี้ขอหยิบเคียโนตมาใช้ก่อนนะช่วงนี้กวางติดมากเพราะใช้แล้วสิวไม่ขึ้นแล้วแถมยังช่วยหน้าใสอีกด้วยเนื้อเขาบางเบาไม่เหนอะหนะแถมยังช่วยควบคุมความมันและช่วงนี้ผิวกวางแพ้ง่ายเหลือเกินแต่ใช้กันแดดเคียโนตคือไม่แพ้เลยเขาว่ากันว่าหอยกันมีความทนทานสูงและสามารถเก็บรักษาได้นานกว่าหอยชนิดอื่นๆตัวนี้คือตัวใหญ่มากน้องน่าจะอายุเยอะสุดถ้าน้องอายุเยอะๆเนี่ยสีฝาของน้องจะเปลี่ยนสีทุกคนลองสังเกตนะคะสีฝาของน้องจะเข้มขึ้นวันนี้กวางขอเป็นผู้ช่วยแม่ละกันค่ะกว่าจะได้กินแต่ละลูกไม่ง่ายเลยค่ะโชคดีนะคะว่าในคลองข้างหลังเนี่ยอุดมสมบูรณ์ชาวบ้านก็จับปูจับหอยนำไปสร้างรายได้ได้ด้วยนี่คือกวางตกใจอยู่นะเพราะกวางไม่คิดว่าจะหาได้เยอะเหมือนกัน
ทีแรกที่ชวนกันมาเล่นๆกับแม่คิดว่าจะได้สักสี่ห้าลูก
อันนี้ดังแกลกเหมือนกันค่ะแล้วเห็นฝาใหญ่ๆดีใจกันมากคิดว่าได้ตัวใหญ่ที่ไหนได้เป็นเปลือกวันนี้น้ำในคลองยังไม่ค่อยลดเท่าไหร่ค่ะเขาว่ากันว่าหอยกันเนี่ยมีรสชาติที่หวานฉ่ำคล้ายหอยนางรมแต่มีความกรุบเล็กน้อยคลองข้างหลังมีต้นจากนะคะคือยายกวางเนี่ยปลูกต้นจากไว้นานแล้วและสามารถนำไปทำบุหรี่ได้ด้วยนะหรือเรียกบ้านๆว่ายาสูบนั่นเองนี่แป๊บๆจะได้ครึ่งถังแล้วอะแม่บอกว่าขูดมันมากวันนี้โชคดีค่ะเจอหอยเยอะแวบไปเห็นลูกจากว่าแล้วแม่ต้องไม่พลาดลูกจากอยู่ตรงนู้นแม่บอกขอขูดหอยก่อนนะแล้วขูดตรงไหนก็เจอหอยดวงคนมันจะได้กินหอยฉ่ำๆแม่บอกว่าเดี๋ยวเราเอาลูกจากไปทำของหวานกินกันแต่ดูก่อนนะว่าเขาสุกหรือยังเศร้ามากค่ะน้องยังไม่สุกเดินบุกโคลนไปหาหอยต่อฉันจะหาไอเต็มถังหอยกันเขาชอบแอบอยู่โคลนของต้นจากยินเสียงดังแก๊กและตัวใหญ่ๆแบบนี้มันชื่นใจมาก หาไปก็หิวไปแต่ได้ตัวเล็กเนี่ยแม่ไม่เอานะคะแม่บอกว่าเล็กเกินปล่อยเขาไปก่อนรอเขาโตเดี๋ยวรอบหน้าเรามาเก็บกันใหม่พอสังเกตการเห็นแม่หาไปสักพักตอนนี้เริ่มคันมืออยากจะขูดบ้างแล้วค่ะหาหอยกันก็สนุกไปอีกแบบนะคะมันได้ลุยโคลนด้วยถ้าพาเด็กๆไปด้วยเนี่ยยิ่งสนุกเลยอันนี้กวางไม่ไหวแล้วค่ะกวางขอลองบ้างทุกคนมันได้จริงๆค่ะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นพี่ๆบอกว่าหอยกันบางที่เขาเรียกว่าหอยพอกก็บอกว่าเอาไปแกงส้มอร่อยแกงกะทิหรือนำไปย่างลุ้นกันนะคะว่าวันนี้กวางจะเอาไปทำอะไรกินกวางก็เพิ่งรู้นะคะว่าหอยกันมีประโยชน์หลากหลายมากทั้งบำรุงสมองระบบประสาทหัวใจและสร้างภูมิคุ้มกันอีกด้วยวันนี้น่าจะหากันแค่นี้ค่ะเพราะตอนนี้ได้ครึ่งถังแล้วเดี๋ยวจะกินไม่หมดแต่ก่อนกลับเราก็จะเอาหอยไปล้างก็ล้างน้ำในคลองนี่แหละค่ะเพราะน้องแอบมีขี้โคลนเยอะมากไม่แอบแหละเยอะเลยได้หอยกันทุกไซส์เลยค่ะแม่บอกว่าเอามาเลือกหน่อยนะคะตัวเล็กๆแล้วก็จะปล่อยกลับไป รีบเลยค่ะ ตอนนี้ฝนไล่แล้ว
ได้หอยเยอะเกินความคาดหมายมาก
เห็นก่อไฟแบบนี้ เมนูวันนี้ขอนำเสนอหอยกันย่างราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆค่ะ เหมือนเดิมค่ะ กวางก่อไฟไม่ติดจนต้องเรียกแม่มาช่วย หรือเราไม่มีไฟในตัวคะเนี่ย กวางว่าก่อไฟให้ติดเนี่ยยากกว่าไปขุดหอยอีก ตอนนี้ถ่านเริ่มสุกแล้วค่ะ เราก็ตั้งตะแกรงพร้อมย่างเลย ทุกอย่างเริ่มเข้าที่แล้วก็ใส่หอยลงไปย่างโลด ตอนนี้คือกวางหิวมากๆค่ะ แต่ว่าแม่เข้าครัวไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วนะ กวางถ่ายไม่ทัน เวลานำหอยมาย่างเตาถ่านแบบนี้ มันจะได้กลิ่นที่หอมมากๆเลยค่ะ เวลานี้แหละค่ะสำคัญตอนที่รอหอยสุกท้องเนี่ยร้องจอกๆแล้ว ย่างไปกวางก็กลับหอยไปด้วยนะคะ น้องจะได้สุกเร็วๆ ผ่านไปไม่ถึง สิบห้า นาทีค่ะ หอยเริ่มอ้าปากแล้ว แล้วกลิ่นคือหอมมาก กลิ่นหอมไม่พอนะ เนื้อหอยก็ฉ่ำมากเลยค่ะทุกคน น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดฝีมือแม่พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไม่รอช้าค่ะคำแรกคือแบบอื้อหือมันอร่อยมาก เนื้อหวานฉ่ำจริงๆด้วยค่ะทุกคน คุ้มค่ากับที่ลุยโคลนยอมโดนยุงกัดมาก กวางไม่ได้กินหอยกันนานแล้วจนลืมไปแล้วค่ะว่ารสชาติเขาเป็นยังไง ย่างไปกินไปเพลินมาก
ใหญ่มาก ใหญ่ดูฝ่ามือ
ตัวนี้คือเน้นๆเต็มปากเต็มคำเลยค่ะมีพี่ๆถามมาว่าหาซื้อกินที่ไหนได้บ้าง
ค่ะ
ถ้าไปเที่ยวตามแหล่งธรรมชาตินะคะ จะมีชาวบ้านค่ะหามาขายกันนะกวางบอกแม่ว่าอร่อยมากมากินด้วยกันเร็ว พอแม่ชิมไปคำแรกแม่บอกว่าแซ่บมากเนื้อหวาน แต่กวางไม่แน่ใจนะคะ ว่าชาวบ้านเขาหามาขายกันกิโลละเท่าไหร่ หอยวันนี้กินได้กันทั้งบ้านแล้วค่ะ
หอย
พ่อแม่กวางหมดเกลี้ยง